สวัสดีค่ะ มาแล้ว บทที่ 4 เรื่องที่ 3 นะคะ ค่ะหัวข้อมันขึ้นมาด้วยเครื่องหมายคำถามว่าคล้ายกันหรือไม่ในเวอร์ชันของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาดูก่อนเลยหลักการคิดของเมื่อวานที่เราเรียนไปแล้วของคาบที่แล้วนะคะ หลักการคิดหลักการพิจารณาของรูปที่คล้ายกัน วันนี้ในกรณีของรูป n เหลี่ยมหรือรูปสี่เหลี่ยมของเรานั่นเองนะคะ จะต้องพิจารณา2ข้อดังนี้ ข้อแรก คืออันไหน นี่ไง ขนาดของมุมที่สมในกันจะต้องเท่ากันทั้ง 4 คู่นะคะ เพราะวันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ วันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมเลยต้องเท่ากันทั้ง 4 คู่ และข้อ 2 อัตราส่วนของความยาวของด้านคู่ที่สมในกันก็ต้องเท่ากันทั้ง 4 คู่ด้วยเช่นกัน เพราะวันนี้เราเรียน รูปสี่เหลี่ยมนะคะ สรุปง่ายๆเลยก็คือเราจะรู้ว่ารูป2รูปที่เขาให้มามันคล้ายกันหรือไม่ มันต้องเป็นจริงทั้งข้อ 1 และข้อ 2 นางนี้ โอเคนะ โอเคไหม โอเคแล้วไปต่อเลย ตัวอย่างมา มีพี่จุกมา2คนปีนต้นไม้ซนเป็นลิงเลย มีรูป A กับรูป B นะคะ จุกน้อยจุกใหญ่นะคะ เขาให้เราดูว่ารูปที่ให้มา2รูปนี้คล้ายกันหรือไม่ ประการแรกทำไง หาคู่ที่สมในกันใช่ไหมคะ คู่ที่สมในกันทั้งมุมและด้าน ทั้งมุมและด้าน คราวนี้เราไปเอาด้านก่อนดีกว่า เดี๋ยวมุมไว้ที่หลังตอนสรุป เพราะมุมมันดูง่ายใช่ไหมคะ เอาด้านก่อน ด้านคู่ที่สมในกันใครคู่ใคร นี่เลย ด้าน 3 สมในกับด้าน 6 สมในดูยังไงก็คือด้านใหม่ ด้านเขาเรียกว่าอะไร รูปใหม่ ด้านเดิมของรูปใหม่นะคะ อันเนี้ย รูปเก่า รูป A คือรูปเก่า รูป B คือรูปใหม่ มันยังเป็นด้านเดิมกันอยู่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคู่แรกของ A กับ B ก็เป็น 3 กับ 6 ด้าน 3 ของรูป A ก็จะสมในกับ 6 ของรูป B นะคะ ต่อไปอีกคู่หนึ่งแนวตั้งเหมือนกัน สมในกัน 4 เซนสมในกับ 8 เซนนะคะ 4 ของรูป A ก็สมในกับ 8 ของรูป B คราวนี้เราก็จะมาคิดว่าอัตราส่วนมันเท่ากันหรือไม่ เอามาเลย แล้วก็มาเขียนในรูปอัตราส่วน A ต่อ B เขียนในลักษณะของเศษส่วนนะ เราจะเขียนของลักษณะของเศษส่วน เพื่อง่ายต่อการคำนวณ เอาไปสิ คู่แรก 3 กับ 6 ใช่ไหมคะ ก็ 3 ต่อ 6 คู่ที่ 2 คือที่เราโยงมา 4 ต่อ 8 ใช่ไหมคะ 4 ต่อ 8 คราวนี้เราเอาที่เราตั้งได้นี่แหละมาคู่อัตราส่วนที่เราตั้งได้มา 3 ต่อ 6 กับ 4 ต่อ 8 มา เอามาทำไม มาคำนวณคิดว่ามันเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันหรือไม่ เราจะทำเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำแบบคาบที่แล้วก็ได้นะคะ แต่อันเนี้ย ขี้เกียจนั่งหาร เราก็ใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือเปรียบเทียบโดยการคูณไขว้นะคะ 3 กับ 8 3 คูณกับ 8 8 3 24 ส่วนอีกคู่นึง 6 กับ 4 ใช่ไหมคะ 6 คูณ 4 6 4 ก็เป็น 24 อ้าว คราวนี้เราได้บรรทัดนี้มาแล้ว ดูซิ 24 เท่ากับ 24 จริงไหม เพราะฉะนั้นพอเราได้ตรงนี้มาแล้ว เอาโจทย์เมื่อกี้ที่เราตั้ง คู่ที่เราตั้งเมื่อกี้นะคะ 3 ต่อ 6 กับ 4 ต่อ 8 เขาถามว่า 3 ต่อ 6 กับ 4 ต่อ 8 ตรงนี้เลยนะ บรรทัดบนเนี่ยเหลืองๆเนี่ย 3 ต่อ 6 กับ 4 ต่อ 8 เท่ากันจริงหรือไม่ เราก็ตอบเลยว่าจริง เท่ากันจริง เป็นจริง คราวนี้เราไปพิจารณาคำตอบ พิจารณาคำตอบทำยังไงล่ะ ประการแรกเราต้องดูก่อนข้อมุมที่สมในกันข้อ1นะมุมที่สมในกันมันสมในกันจริงหรือไม่ อ้าวดูมุมแรก บนซ้าย มุมเหลืองนี่ กรอบรูปเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรคะ ใช่สี่เหลี่ยมมุมฉากเพราะฉะนั้น มันก็จะเป็น90องศามุมสีเหลือง90องศาเหมือนกันสีมันเหลืองไปนิดมันเลยมองไม่ค่อยเห็น ต่อไป มุมนี้ล่างซ้ายสีเขียว อันนี้ก็ล่างซ้ายสีเขียวสมในกันใช่ไหมคะเป็นมุมฉากเหมือนกันเท่ากัน90องศา ต่อไป มุมขวาล่างสีฟ้า ขวาล่างสีฟ้า ขวาล่างสีฟ้า2รูป90องศาเหมือนกัน คู่สุดท้าย สีม่วงมุมบนขวากับมุมบนขวามันก็ยังเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมใช่ไหมคะก็90องศาเพราะฉะนั้นเป็นไงคะแต่ละคู่ เท่ากันจริงไหม จริง มุมที่สมในกันเท่ากันทั้ง4คู่เลยเพราะฉะนั้นข้อ1ผ่านและไปดูข้อ2อัตราส่วนความยาวของด้านคู่ที่สมในกันเท่ากันทุกอัตราส่วนหรือไม่นี่ไงหลักฐานเท่ากันค่ะพิสูจน์แล้วคูณไขว้จบเรียบร้อยเพราะว่า ด้านล่างกับด้านบนมันก็มีขนาดเท่ากันใช่ไหมคะก็เหมือนคิดแรงเดียวด้านซ้ายกับด้านขวาก็ขนาดเท่ากันก็เหมือนคิดแรงเดียวแล้วไขว้ครั้งเดียวจบเลยเพราะฉะนั้นข้อ2ก็จริงพอจริงทั้ง2ข้อก็จะตอบได้ว่ารูป2รูปนี้เป็นไงกันคะ คล้ายกัน เป็นจริงทั้งสองข้อคล้ายกัน แต่ถ้าเท็จข้อใดข้อหนึ่งก็จะไม่คล้ายเลยนะ อันนี้คือข้อแรกตัวอย่างแรกเข้าใจไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้วไปต่ออีกตัวอย่างหนึ่ง ตัวอย่างที่สองรูปมา กรอบรูปอีกแล้วนะคะ กรอบรูปแล้วมีอะไรรถไฟน้อยน่ารักอยู่ข้างใน ให้พิจารณาว่าสองรูปนี้คล้ายกันหรือไม่ วิธีเหมือนเดิม ขอโยน แนวมาก่อน จับคู่ จับคู่ ใครคู่ใคร รูป A 6 จะคู่กับรูป B 8 ใช่ไหมคะ 6 ต่อ 8 นี่ไง ด้าน 6 สมในกับด้าน 8 เขียนอัตราส่วนก็เป็น 6 ต่อ 8 ต่อไปอีกคู่หนึ่ง แนวตั้ง 5 สมในกับ 7 เอา 5 สมในกับ 7 ก็เขียนเป็น 5 ต่อ 7 เอาบรรทัดเมื่อกี้มาคำนวณ 6 ต่อ 8 กับ 5 ต่อ 7 มาคูณไขว้สิ 6 กับ 7 6 6 36 6 7 42 ส่วนอีกคู่หนึ่ง 8 กับ 5 8 5 40 อ้าว ผลปรากฏมาแล้ว อันนี้คือบรรทัดที่จะทำให้เรามีการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยม คราวนี้เราก็ไปดูซิ โจทย์ของเราที่จับได้เมื่อกี้คือ 6 ต่อ 8 กับ 5 ต่อ 7 มันเท่ากันจริงหรือไม่ จริงหรือไม่จริง 42 กับ 40 เท่ากันจริงไหม ไม่จริง ใช่ไหมคะ ไม่จริง คุณโกหกฉัน ในเมื่อไม่จริง เราก็จะไปตอบยังไงล่ะ นี่ไงข้อ 2 ข้อ 2 ไม่จริงนะคะ คุณโกหกไม่เท่ากันนะ นี่ไง หลักฐานอยู่ตรงนี้ ส่วนข้อ 1 เอาไปพิจารณามุม มุมเป็นมุมอะไรเอ่ย เหมือนเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะ กรอบรูปก็คือมุมฉาก มุมฉากหมดทุกมุมเลย เพราะฉะนั้นมุมที่สมในกันก็มีค่า เท่ากันหมดเลย คือเท่ากับ 90 เพราะฉะนั้นข้อ 1 ผ่าน 1 ผ่าน 2 ไม่ผ่าน แต่เขาเชื่อมคำว่าและ และคือต้องผ่านทั้งคู่ เพราะฉะนั้นรูปนี้ก็ ไม่คล้ายกัน จบสรุปง่ายๆก็คือ เราต้องดูและทั้งมุมและด้าน ต้องเป็นจริงทั้งคู่ ต้องไม่โกหกทั้งคู่นะคะ ถึงจะคล้ายกันอย่างข้อนี้ ข้อใดข้อหนึ่งโกหกก็ถือว่าคุณโกหกเลย โอเคนะ เข้าใจนะ เข้าใจแล้วไปเลย ไปไหน ไปทำเวิร์กชีตกัน นะคะ แล้วเจอกันต่อไปเรื่องหน้านะคะ บ๊ายบาย see you again.